สวัสดีครับ วันนี้เจจะพามาดูผักหญ้าครับ วันนี้เจช่วยย่าปลูกด้วยครับ ตอนนี้ผักเริ่มโตแล้วครับ
เริ่มโตแล้ว
นี่ เรามาดูกันเลยครับ
ยายหมา ยายหมาเฮ้ยอย่ามาอย่ามาไปมาลุยผักทำไมล่ะ มาลุยเป่า
นี่
เป่าตังมาลุยมาลุยผักยายนะตีนะ
นี่ผักหญ้าก็เริ่มโตแล้วครับ
ไป กำลังใหญ่
อันนี้ กวางตุ้งใช่ไหม
กวางตุ้ง
นี่ครับ
นู่นขนาด เดี๋ยวกินได้แล้วเดี๋ยวก็กินได้แล้ว
อันนี้ผักคะน้าครับ ตอนปลูกเจก็ช่วยย่าปลูกด้วยนะครับ
เนี่ยไปสิไป มาลุยผักไว้กันเลยเนี่ยมันตามมานี่น่ะ นี่ผักชีผักหอมใหม่ก็ไปให้ดูเรื่อยๆก็เออผักชีผักหอม
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจด้วยนะครับ
นี่นี่ผักชี เดี๋ยวคอยกดแชร์ย่าย่าจะไปช่วยงาน นี่บักกอก
นี่ก็ต้นหอมครับ
แล้วลูกต้องงาตรงนี้ก่อน
ยายยายปลูกผักอะไรเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ผักชีผักชีลาวปลูกทีนึงแล้วพร้อมผักชีเลือดแต่มันไม่งอกเขาเลยปลูกใหม่
อันนี้ผักชีลาวนะครับ
ชีลาว
แต่ยังไม่งอกก็ปลูกทีหลัง
มันลื้อลื้อลื้อกวานใหม่ล่ะ หอม
ฝากกดแชร์ให้เจ๊ด้วยนะครับ อันนี้หอมก็เริ่มโตแล้วนะ เริ่มใหญ่แล้ว
ออกแล้วเริ่มใหญ่แล้ว
หอมมีสองหนานสองผัก
สองร่องสองร่อง
นี่
อ้าวใส่ยางผักไหมหมูผัก
ไม่ภาพยาก อันนี้ก็ตะไคร้
ใช่พริกมะเขือมีหลายอย่าง กำลังที่ใหญ่
มีทุกอย่างเลยครับ อันนี้มะเขือ มะเขืออะไรอ่ะ
เขือที่มึงเอามากู้ให้นั่นดิจักมะเขืออะไรไม่รู้มันเป็นหน่วยเลย นี่ใบหอนละพากันนั่นน่ะ
อันนี้โหระพา กำลังออก สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เจ๊พามาดูผักหญ้าครับ ผักที่ปลูกไว้
นู่นไปนู่นดูว่าราคามีอะไรอะไร อย่ามาลุยผักยายเด้ออย่ามาลุยผักยายเด้อ มารวยเป่าตัง มาลุยผักนะตีนะ เหยียบผักยายเด้อ
เนี่ยเรา จะพาไปดูหลายๆอย่างครับ นี่ก็ถั่วพุ่มนะครับ เนี่ยวันนี้ก็อากาศดีนะครับ
อากาศดีเลยตอนเช้าตอนกลางวันก็ร้อน ลุงคอยใหญ่ วันนี้นอนตื่นสายเป็นสีเลยอยาก
ปิดดิ ปิดปิดดิ
ยังครับ
ฮะ
ยังครับ เงียบแป๊บหนึ่ง
แม่จะไปวัด
จะไปส่งงานบวชเขา
โอ้ แม่ผมรถต่อก็ได้ หรือ
ไอ ครับเดี๋ยวไว้เจอกันไลฟ์หน้านะครับ เดี๋ยวเจขอตัวไปก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ